ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ถ้าเราจะพูดถึงการออกหมายจับลุงพลในครั้งนี้นะครับขออนุญาตหยิบยก3ข้อหามาเล่าให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะครับคุณผู้ชมหมายจับออกตั้งแต่เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาประมาณสัก4 ทุ่มกว่าๆข้อหาแรกเลยนะครับก็คือพรากเด็กอายุไม่เกิน15ปีไปเสียจากบิดามารดา2คือทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9ปี3กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือว่าผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปนะครับซึ่งโทษก็จะแตกต่างกันออกไปอย่างข้อหาแรกเนี่ยจะมีโทษจำคุก 3-15 ปีปรับ 60,000 ถึง 300,000 บาท ข้อหาที่2นะครับมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 6,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและข้อหาสุดท้ายก็จะมีโทษจำคุกตั้งแต่6เดือนจนถึง2ปีหรือปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 40,000 บาท นี่คือ3ข้อหาหลักๆซึ่งไม่ได้เกินการคาดหมายก่อนหน้านี้ที่เคยเล่าให้ฟังกันไป ถ้าย้อนกลับไปดูข้อพิรุธของลุงพลหลายเหตุการณ์ในอดีต เราเก็บตัวอย่างมาให้ดูกันย้อนกลับไปตั้งแต่14พฤษภาคม 2563 ในวันที่เจอศพของน้องชมพู่นะครับบนภูเหล็กไฟ ชาวบ้านเอ่ยกู้ภัยเอ่ยรวมถึงลุงพลระดมกันค้นหาปรากฏว่าลุงพลไปพบศพของน้องชมพู่แล้วก็ร้องไห้อยู่ข้างศพ นี่ตอนนี้นะครับแล้วก็ตะโกนบอกให้ปิดล้อมจับตัวคนร้ายที่เป็นผู้ชายในหมู่บ้านอายุ30ปีเศษพาน้องชมพู่ขึ้นมาแล้วปล่อยให้น้องอดอาหารจนตาย นี่คือข้อพิรุธข้อแรกนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ต่อมาก็เป็นพิรุธที่ลุงพลพร้อมกับพ่อแม่น้องชมพู่และญาติ พากันไปสาบานกันที่วัดค่ะ เป็นที่น่าสังเกตก็คือหลังจากที่สาบานลุงพลไม่ยอมดื่มน้ำสาบาน แล้วก็ทำการปักธูปกลับหัวจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ค่ะทำให้หมอปลาซึ่งขณะนั้นออกตัวแทนนะคะว่าเป็นคนแนะนำลุงพลเอง แต่ว่าท้ายที่สุดหมอปลาก็ออกมาระบุว่าที่ออกตัวเช่นนั้นก็เพื่อปกป้องลุงพลสมัยที่ยังรักกันดีค่ะ สิ่งที่ลุงพลทำไปเขาคิดเองทำเองและอีกพิรุธที่สำคัญคุณผู้ชมก็คือการให้การต่อตำรวจกับการให้สัมภาษณ์กับสื่อเรื่องไทม์ไลน์ช่วงเวลาตัวเองอยู่ที่ไหน ขณะที่น้องชมพู่หายตัวล้วนไม่ตรงกันค่ะ ก็คือเปลี่ยนแปลงเรื่องไปตลอดเลยนะคะ ซึ่งลุงพลก็เคยออกรายการทีวี แล้วพูดว่าความจริงเนี่ยต้องพูดเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกวัน จนพิธีกรถึงกับงง แต่สุดท้ายก็อาจจะเป็นการมัดตัวเองในถึงที่สุดนะคะ
ครับจนล่าสุดก็คือเมื่อวันก่อนที่มีการขับรถกลับไปที่สกลนครก็คือบ้านเกิดของพ่อลุงพลนั่นเองนะครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ